ขออภัยค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจำปาพระอุ้ย นายพิรวัตรอุดอาจกล่าวรายงาน เกี่ยวกับโครงการจิตอาสาพัฒนาในวันนี้ค่ะขอเรียน
จำปาพระอุ้ยร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน สอบต อสม และประชาชนจิตอาสา บ้านจำปาและบ้านพระอุ้ย ได้จัดทำโครงการจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านจำปาพระอุ้ยขึ้น ซึ่งนับเป็นกิจกรรมที่สำคัญอีกวาระหนึ่ง ที่ประสบกนิกรตำบลขามเปี้ยได้ร่วมกันแสดงห่วงใยประชาชน และมีพระราชปณิธานที่สืบจะสืบสานรักษา และต่อยอดเดช โดย ได้ทรงพระพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยงานราชการ ที่มีจิตอาสาจัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศลสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆ บัดนี้ได้เวลาอันสม ประธานในพิธีกล่าว กรุณากล่าวน้อมสำนึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และพระบาทสมเด็จพระ และมหาวชิราลงกรณ พระวชิราลงกรณ์ต่อไปขอขอบคุณครับ
ขอพระราชทาน กราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้า ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และประสบนิกรหมู่เหล่า ที่ชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ ล้วนสำนึกซาบซึ้ง ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อ ตามรอยเบื้องบาทพระยุคลพระบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร พระราชกรณียกิจ นับประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ทรงพระราชทานโครงการพระราช ได้น้อมนำแนวพระราชโย ได้น้อมนำแนวพระราช นโยบาย ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท นำกำลังพลจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกันพัฒนาสิ่งแวดล้อมโรงเรียนจำปาพระอุ้ย เพื่อถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงพระราชทาน ให้ประสบนิกรวิธีการดำเนินชีวิต อย่างมีความสุขสืบไป ณ วาระนี้ ข้าพระพุทธเจ้า พระคุณศรีพระรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโปรดดลบำรุง ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ ทรงพระเจริญด้วยจตุพิพรชัย ทรงเกษมสำราญ พระเป็นเกียรติ คุณ ตามกาลนานาน กล่าวคำพยานพร้อมกันนะครับเราทำความดีด้วยหัวใจ
ทำความดีด้วยหัวใจ
เราทำความดีด้วยหัวใจ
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 เย้ ครับขอบคุณมากครับ
ร่วมกับทาง ใช้บริการทางโรงเรียนจำปาพระอุ้ย
ครับผม
นะครับ
อืม
ทั้งสามหมู่บ้านหมู่สี่หมู่แปดหมู่สิบเก้า
ครับ
ได้ร่วมปลูกต้นไม้สำหรับวันนี้ก็เป็นวันดีด้วยครับวันพืชมงคล
ครับผม อืม
และก็ทางโรงเรียนจำปาพระอุ้ยได้ไปจัดจิตอาสาขึ้น
ครับผม
และก็เป็นการปลูกต้นไม้ ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นอสม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสอบตผอโรงเรียนนะครับได้มาร่วมกันวันนี้จิตอาสาที่ยิ่งใหญ่เราทำดีด้วยหัวใจ
อืม ครับผมอ่าร่วมกันเบิดทุกคนแล้วครับเออ แต่เอาขี้ดินใส่เอาหยังใส่นำกันนี่แหละครับเออเบิดทุกคนนี่แหละครับ
บอกมันเนี่ยว่าจับจูดให้ติดเด้อ
เออ โอ้ เอาล้าง ครับผม เอาหดหดครับอันนี้เอาน้ำหดเออครับผมครับผมครับผม
ไหนต้นไหนอีกบัน
ต้นเดียวนี่ละอ่าทำความสะอาดจ้ะ
เออครับ ไง
พ่อเบี้ยเด้อ
ได้สิบ่มักปานใดได้กล่องบ่มักปานใดได้กล่องได้มีกล่องยางใส่ว่างั้นน่ะสิพาที่ได้สิพาว่ามากล่อง พาว่ามา
ครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับอืม
คนละเพจ
จ้ะ
ใส่มืออย่างเดียวเลย
ครับอืมครับผม
นี่ต้นต้นตายตัวนี้ว่ามันตายว่ามันตายจัง ปลูกเข้ามาต้นนึง ตายมันผมต้อง
จะออกออกไปปลูกไหม ต้นหนึ่งนะมันเบิดต้น
ยังธรรมดาต้นถ้าผมมันตาย
วันที่ สิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทางโรงเรียนบ้านจำปาพระอุ้ยนะครับ ได้ร่วมกับชุมชน ผู้นำชุมชนนะครับ ทั้ง สาม หมู่บ้านนะครับ ด้วยทำโครงการจิตอาสาพระราชทานขึ้นนะครับ ตรงกับวันพืชมงคลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอดีนะครับ ทางชุมชนและผู้นำ ชาวบ้านคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ออกมา ทำความสะอาดช่วยเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะครับ แล้วก็ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อให้โรงเรียนร่มรื่นน่าอยู่นะครับ เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในปีต่อๆไปครับผม
ปวดเออตายเมื่อกินข้าวกินน้ำน้ำกัน เออ อ่า
ขอบคุณน้ำกันก่อนนะคะ